สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นะครับครูมีกิจกรรมสนุกๆนะครับ มาให้เด็กๆได้ลองทำกันที่บ้านด้วยนะครับ ก็เป็นกิจกรรมง่ายๆครับ ซึ่งวันนี้นะครับครูก็จะมาทำการทดลอง วิทยาศาสตร์เรื่องการแพร่ของสารนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไป ดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างไปครับ อย่างแรกนะครับ ขวดแก้วหนึ่งใบ อย่างต่อไปด่างทับทิม ถ้านักเรียนไม่มีด่างทับทิม สามารถใช้เป็นสีผสมอาหารได้นะครับ ต่อไปน้ำเปล่านะครับ ใช้ในปริมาตร สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อไปช้อนตักสารนะครับ ในที่นี้ครูไม่มีช้อนตักสาร ครูเลยใช้ช้อนตักข้าวมาแทนนะครับ ขั้นแรกเติมน้ำใส่ในขวดครับ ขั้นที่สอง ใช้ช้อนตักสาร ตักด่างทับทิมมานะครับ จากนั้น นำด่างทับทิมที่ตักมาเทลงใส่ในขวดครับ จะเห็นว่าความเข้มข้นด้านล่างนะครับ จะมีความเข้มข้นที่ปริมาณมาก ถ้าเทียบกับบริเวณผิวน้ำที่มีความเข้มข้นที่เจือจาง ทิ้งไว้สักห้านาทีครับ จากการทดลองนะครับ พบว่าด่างทับทิมบริเวณก้นขวดจะมีสีที่เข้มกว่าบริเวณผิวน้ำ แสดงว่าบริเวณก้นขวดมีความเข้มข้นที่สูงกว่านั่นเองครับ หลังจากนั้นด่างทับทิมบริเวณที่ก้นขวดจะค่อยๆกระจาย ตัวจนเต็มขวดนะครับ แสดงว่าสารละลายจะแพร่กระจายจากบริเวณที่มีความเข้มข้นสูง ไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำนั่นเองครับ